สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งแปลงข้าวโพดที่ทดลองปลูกโดยระบบน้ำหยดนะครับ แล้วก็มาสังเกต แล้วก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับ เกี่ยวกับการผสมเกสรของข้าวโพดนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือบางคนก็อาจยังไม่ทันรู้เหมือนผมนะครับ แล้วผมก็เลยมาสังเกตเอาว่า ในช่วงเขาผสมเกสรนี่มันเป็นแนวใดนะครับ ก็คือว่า เส้นข้าวโพดไหมข้าวโพดมองนี้นะครับ ก็คือ เม็ดข้าวโพดนั่นเองนะครับ มีไหมหลายเท่าใดก็เม็ดข้าวโพดก็หลายเท่านั้น แล้วที่ที่พิษติดเม็ดติดหยังมันขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ ผมว่า นี่ครับ ดอก ละอองนะครับละอองเป็นเหลืองๆเป็นเหลืองๆคือแป้งนะครับ เป็นคือยังผงแป้ง พี่น้องเห็นไหมครับ คือผงแป้งนะครับ ที่เขาถือร่มพัดไปพัดมาแล้วก็มาผสม มาผสมกับ ไม้ข้าวโพดตรงเนี้ย เพื่อที่จะ เกิดเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ มีฟักหน่อยฟักหลายโอ้มีเม็ดหน่อยเม็ดหลาย ก็ขึ้นอยู่กับละอองตรงนี้แหละครับ ที่จะปิวมาผสม ที่จะคูลงใส่ ไม้เขานั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวนั้นนะครับ แล้วก็ระยะนี้ เป็นระยะให้น้ำไม่ขาดเพื่อที่ ให้เขาผสมเกสรได้โดนที่สุดก็คือว่า ห้ามให้ดอกเขาแห้ง นะครับ ถ้าดอกเขาแห้งเนี่ย ดอกเขาแห้งนี่ก็คือว่า ไอ เม็ดที่บ่เต็ม ฟักนั่นเองนะครับฟักเขาก็สิบ่มีเม็ดหลายเป็นคือจังแขวว่องแขวหยังไป นะครับ แล้วก็ระยะให้ปุ๋ยผมให้ไปช่วงเขาเริ่มออก ออกตุ่มดอกแนวนี้นะครับ ให้ตุ่มดอกออกตุ่มดอกแนวนี้ กำลังสิแท่งดอกออกมานั่นแหละ ให้ปุ๋ยในช่วงระยะนี้เขาสิ ได้ธาตุอาหารจนกว่าสิเก็บฝักนะครับ ระยะยาวเลยนะครับ เหลือเฟือ ในการบำรุงฝักเขานั่นเองนะครับ อันนี้คือ เป็นการทดลองปลูกด้วยครับ แล้วก็เรียนรู้ไปลองเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่คิดป่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งฝักในช่วง ฤดูการทัดไปนะครับ ในในช่วงต่อไปนะครับว่ามันเป็น ที่ได้เต็มเม็ดฟักไงฟักหยังบ่นะครับอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับพี่น้องปลูกไว้ถ้ากิน ทดลองปลูก ไว้ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องกินนะครับ บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ